หาเลย
หลุดเฉยเลย
What the fuck อะไรวะ
มาแล้ว
เออ มา
มาแล้ว
ครับ
อ่ะโอเค ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะคะ มันเด้งออกเนาะอ่ะได้ยินเสียงเราเรา มันทำไมอ่ะ ได้ยินเสียงครูอยู่ใช่ไหม <laughs> มันเด้งออกนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ได้ยินเสียงเราซื้ออยู่เนาะ อ่าโอเค เราถึงคำไหนแล้วเมื่อกี้ อ่าช่างเกอใช่ไหม อ่าโอเค มาต่อนะคะ มาต่อเราจะได้รีบเสร็จเนาะ อ่า โอเค ช่างเกอเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูคำต่อไป อันนี้นะคะ อ่านว่า ตูชูใช่ไหมอันนี้ อ่า จะแปลว่า อ่านหนังสือนะคะ ตูชูอ่าชูคำนี้เราได้เรียนไปที่อยู่คือแล้วใช่ไหมคะชูคำนี้ แปลว่าหนังสือใช่ไหม อ่า จะมีอีกคำหนึ่งนะคะ ที่แปลว่าหนังสือเหมือนกันนะคะอาจารย์ออกเสียงว่าข้านชูนะคะข้านชูกับตูชู แปลว่าอ่านหนังสือเหมือนกันนะคะ ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะคะ บางครั้งเราจะได้ยินเราซื้อพูดว่าข้านชู บางครั้งเราซื้อก็จะบอกว่าตูชูนะคะ แปลว่าหนังสือเหมือนกัน อ่า อันนี้ก็เป็นงานอดิเรกเหมือนกันนะคะ เด็กบางคนก็เวลาว่างนะคะ เวลาว่างเขาก็จะจะชอบอ่านหนังสือนะคะ อ่านหนังสือไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือนิยาย อ่านหนังสือเรียนนะคะ อ่านหนังสือการ์ตูนนะคะ อันนี้ก็คือ อ่างานอดิเรกอ้ายห้าวเหมือนกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะ ส่วนใหญ่ว่างเล่นเกมใช่ไหมคะอ่าส่วนใหญ่ก็จะเล่นมือถือเล่นเกมกันใช่ไหม ผมชอบอ่าน อะไรอ่ะ พี วี แซด สองเหรอ คืออะไรอ่ะ เราซื้อไม่รู้ อ่าโอเค เราซื้อขออนุญาตลบนะ อ่ามาดูนะคะ อันนี้คำศัพท์หมดแล้ว เรามาเรียนรู้ประโยคกันนะคะ อ่าน้องอีคิวบอกชอบอ่านหนังสือการ์ตูนใช่ไหม อ่าเรามาดูรูปแบบประโยคนะคะอ่า ประโยคนะคะในอ่าเรื่องนี้นะคะ เราซื้อเอามาก็คือ เป็นประโยคที่ถามว่าคุณชอบจุดๆๆไหมนะคะ จุดๆๆก็คือคำศัพท์ที่เราอ่าเรียนไปวันนี้นะคะอ่ามาดูรูปแบบประโยคคำถามกันนะคะ อ่าคำถามจะขึ้นต้นด้วย你เสมอนะคะ เวลาถามคนอื่นจะขึ้นต้นด้วย你เสมอลงท้ายด้วยมะใช่ไหมคะอ่าส่วนตรงจุดๆๆจะเป็นคำศัพท์ใช่ไหม นะรูปแบบนะคะประโยคจะเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนไปใช่ไหมอ่ะ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ อ่า จุดๆๆจะเป็นคำศัพท์นะคะอ่ามาดูนะคะ รูปแบบประโยคที่คำถามนะคะ ที่ถามจะถามว่า你喜欢จุดๆๆมาอ่าจุดๆๆก็คือคำศัพท์ก็คือคุณชอบจุดๆๆไหมนะคะ อย่างเช่น อ่า你喜欢游泳吗อ่าก็คือคุณชอบว่ายน้ำไหมนะคะอ่า มาดูรูปแบบนะคะ รูปแบบการตอบจะตอบได้ทั้งสองอย่างนะคะคำตอบจะเป็นได้ทั้งสองอย่างนะคะอ่าก็คือชอบกับไม่ชอบนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แต่ว่าเป็นคำตอบที่ตอบได้ทั้งสองอย่างนะคะ อ่า เรามาดูรูปแบบคำตอบนะคะ ที่ตอบว่าชอบกันอ่า อ่ารูปแบบถามนีใช่ไหมคะคำถามถามนีอ่าตอนตอบจะตอบว่าวอใช่ไหมคะ แล้วก็ ซีฮวนอ่ามาดู เมื่อกี้เราซื้อถามไปโยโยงใช่ไหมคะ ที่แปลว่าว่ายน้ำอ่ามาดูรูปแบบการตอบวอซีฮวนโย โยงนะคะโยโยงก็คือว่ายน้ำนะคะอ่าก็คือฉันชอบว่ายน้ำนะคะ อ่าอันนี้ก็คือรูปแบบที่ตอบว่าชอบ มาดูคำตอบที่บอกว่าไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบอ่า ไม่ชอบเมื่อกี้ถามขึ้นต้นด้วยหนีใช่ไหมคำถามขึ้นต้นด้วยนี้จะตอบได้วอตลอดนะคะ อ่า ทีนี้คำว่าปู้นะคะ ปู้คำนี้อ่าปู้คำนี้นะคะ แปลว่าไม่นะคะไม่อ่าของสัปดาห์ที่แล้วเราใช้คำว่าเหมยใช่ไหมเหมยโยก็คือไม่มีใช่ไหมอ่าอันนี้เมื่ออ่าสัปดาห์นี้จะใช้คำว่าปู้นะคะ ปู้ซีฮวนก็คือไม่อ่าไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอ่าจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ จะใช้ภาษาจีนไม่เหมือนกันนะคะ อ่า จะตอบว่าวอปู้ซีฮวนโยโยงนะคะ ก็คือฉันไม่ชอบว่ายน้ำใช่ไหมอ่า อันนี้ก็คือรูปแบบประโยคนะคะ เรามาดูตัวอย่าง จะดูตัวอย่างนะคะ จะได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะ อันนี้ไม่จดก็ได้นะคะ ใครจดก็ได้ไม่จดก็ได้นะคะอ่าถ้าใครฟังเข้าใจแล้วไม่จดก็ได้นะคะ อ่ามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างประโยค นี้อ่าใช่ไหมเราซื้อบอกว่าคำถามจะขึ้นต้นด้วยนี้ลงท้ายด้วยมะใช่ไหม อ่าเขาถามว่าเด็กผู้ชายผมสีดำนะคะเขาบอกว่า你喜欢唱歌吗唱歌นะคะแปลว่าร้องเพลงใช่ไหมคะ อ่าก็คือคุณชอบร้องเพลงไหมนะคะอ่า ผมสีน้ำตาลเด็กผู้ชายผมสีน้ำตาลบอกว่า วอปู้สีฮวนช่างเกอก็คือเขานะคะไม่ชอบ ร้องเพลงนะคะอ่าคำว่าปู้นะคะจะแปลว่าไม่นะคะ อ่า จะแปลว่าไม่นะ โอเคเรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง อ่า ตัวอย่างนี้นะคะจะตอบว่าอ่าชอบนะคะ อ่า你喜欢唱歌吗ใช่ไหมเด็กผมสีดำบอกอ่าคุณชอบร้องเพลงไหมผมสีน้ำตาลบอก你喜欢唱歌ก็คือเขาชอบร้องเพลงนะคะอ่าจะมีบางอย่างที่你喜欢看读吗你喜欢โอเคเราซื้อพูดผิดอ่ะ你喜欢看书吗หรือว่า你喜欢读书吗ใช่ไหมชอบอ่านหนังสือไหมประมาณนี้ อันนี้เข้าใจไหมคะเรามาดูอ่าเรามาตอบคำถามกันทีนี้เรามาตอบคำถามเหมือนสัปดาห์ที่แล้วกันถ้าตอบได้นะคะตอบได้ตอบเข้าใจตอบกันเยอะนะคะตอบถูกกันเยอะนะคะตอบได้กันเยอะเราซื้อก็จะให้เลือกไว้เนาะ อ่ะมาดูทีนี้เราซื้อจะยกตัวอ่าเราซื้อจะถามนะคะทีนี้ เราซื้อนะคะจะเป็นฝั่งคนถามนะคะฝั่งคนถามให้นักเรียนเป็นฝั่งคนตอบนะคะตอบเอาที่ตัวเองนะคะชอบกับไม่ชอบเลยนะคะนักเรียนชอบไหมก็อ่าถ้านักเรียนชอบนะคะก็ตอบว่าชอบถ้าไม่ชอบก็ตอบว่าไม่นะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่าในหน้าจอก็จะเป็นรูปแบบการตอบนะคะเราซื้อจะเป็นฝั่งคนถามฝั่งนี้นะคะ อ่าเรามาดูกันคำศัพท์ที่เราซื้อเอา อ่า อ่า你喜欢运动吗อ่านักเรียนพิมพ์ตอบเราซื้อนักเรียนเป็นฝั่งคนตอบนะคะทีนี้ อ่าพิมพ์ตอบเราซื้อซิจะตอบประโยคนี้ว่ายังไง อ่าเราซื้อถามว่า你喜欢运动吗ก็คืออะไรคะคุณชอบกีฬาไหม อ่า เฮงเฮงน้องเฮงเฮงเราซื้อให้ตอบเป็นภาษาจีนนะคะ ให้ตอบเป็นภาษาจีน เหมือนน้องคอปเตอร์นะคะ อ่าคอปเตอร์บอกว่า我喜欢运动อ่าน้องหนึ่งก็บอก我喜欢运动น้องยูโรบอก我不喜欢运动อ่าใช่ไหมบางคนนะคะก็จะชอบกีฬานะคะ บางคนก็ไม่ชอบเนาะอ่าคนอื่นๆนะคะ อ่าไอเดียบอก我喜欢运动อ่า น้อง อะไรเนี่ยอ่าเพื่อนบอก我喜欢运动น้องน้ำฟ้าบอก我喜欢运动อ่าใช่ไหม อ่าแสดงว่านักเรียนเข้าใจใช่ไหมเขาเข้าใจรูปแบบประโยคอ่า น้อง เอกมันเหรอ อ่าบอกว่า我不喜欢运动อ่าเด็กชายธนทัศน์บอก我喜欢运动อ่า อ่าน้องธนทัศน์ถ้าเป็นคนตอบนะคะ จะไม่เอามะมานะ เอาแค่我喜欢运动ไม่ต้องเอามะมานะคะ มะใช้กับประโยคคำถามนะคะ อ่ะมาดูอีกสักข้อนะ ดูอีกสักข้อนะคะ อ่า นี่เราซื้อเป็นคนถามนะคะ นักเรียนเป็นคนตอบเหมือนเดิม อ่า你喜欢做饭吗 อ่ะนักเรียนเป็นฝั่งคนตอบนะคะ你喜欢做饭吗 อ่าน้องยูโรบอก我喜欢做饭อ่าน้องยูโรบอกชอบทำกับข้าวนะคะ เพื่อนคนอื่นๆล่ะคะ ภูผาบอก我喜欢做饭อ่า คุณชื่อบอก我喜欢我อ่ะเดี๋ยวดูคุณชื่อก่อน คุณชื่อบอก我不喜欢做饭นะคะอ่า น้ำฟ้าบอก我喜欢做饭นะคะ อ่ะน้อง เออโอเค แล้วก็น้อง อะไรเนี่ยเอกมัน我喜欢做饭อ่าน้องแพรบอก我喜欢做饭อ่าส่วนมากนะคะอ่าน้องเมธวัฒน์ใช่ไหม我不喜欢做饭อ่า โอเค แสดงว่านักเรียนเข้าใจใช่ไหมเข้าใจ เก่งมากเลย อ่าโอเคมาดูอีกสักข้อ เอาอ่าเอาคำนี้ เราซื้อเป็นคนถามนะคะ นักเรียนเป็นคนตอบ你喜欢玩游戏吗ก็คือคุณชอบเล่นเกมไหมนะคะ อ่ะให้นักเรียนเป็นคนตอบมาทีนี้ อ่า 我喜欢玩游戏อ่ายูโรบอกชอบนะคะ เราซื้อให้ตอบเป็นภาษาไทยนะคะ ใครนี่อ่ะ ใครนี่สลาวุธน้องนิวเราซื้อให้ตอบเป็นภาษาไทยนะคะ เอ้ยให้ตอบเป็นภาษาจีนนะคะ อ่า นี่ทิสนันใช่ไหม我喜欢玩游戏น้องน้ำฟ้าบอก我喜欢玩游戏อ่าโอเค อืม ตอบรัวๆกันเลยนะคะ อ่า โอเค ส่วนใหญ่นะคะ จะบอกว่าชอบใช่ไหมชอบเล่นเกม อ่ะ ทีนี้นักเรียนเป็นฝั่งคนถาม ทีนี้เราซื้ออยากเป็นคนตอบ ให้นักเรียนเป็นคนถาม อ่ะ เอาคำนี้นะคะ เอาคำว่าหวานโชจี อ่า ให้นักเรียนเป็นคนถามเราซื้อนะคะ เราซื้อจะเป็นคนตอบคำถามจะขึ้นต้นด้วยหนีลงท้ายด้วยมะ ใช่ไหมคะ ขึ้นต้นด้วยหนีลงท้ายด้วยมะ อ่า ตั้งคำถามให้เราซื้อทีนี้เราซื้ออยากเป็นคนตอบ เราซื้อถามนักเรียนเยอะแล้ว เราซื้ออยากเป็นคนตอบบ้างนะคะ อ่า อ่า ยูโรบอก你喜欢หวานนะคะ หวาน หวานโชจีมาอ่า อ่า น้องจิรภาสคอปเตอร์บอก你喜欢玩手机吗อ่า 玩手机นะคะ玩手机อ่า น้องไอเดียบอก你喜欢玩手机吗อ่า โอเค นักเรียนตั้งคำถามได้นะคะ ถามได้พูดได้เลย อ่า ทีนี้เราซื้อตอบนะคะ เราซื้อตอบว่า我喜欢玩手机นะคะ เราซื้อก็ชอบเล่นมือถือเหมือนกันนะคะ อ่า โอเค อีกสักข้อ อ่าคำนี้นะคะ ให้นักเรียนเป็นคนถามเราซื้ออีกเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนเป็นคนถามเราซื้อเป็นคนตอบนะคะ เอาคำว่าเที่ยวอู่นะคะ เที่ยวอู่อ่า โอเค ตั้งคำถามให้เราซื้อสิ อ่า น้องยูโรบอก你喜欢跳舞吗อ่า เพื่อนคนอื่นๆล่ะคะ อ่า你喜欢跳舞吗你喜欢跳舞吗อ่า แสดงว่าเรียนเข้าใจใช่ไหมคะ สามารถตั้งคำถามตอบคำถามได้อ่าโอเค เราซื้อนะคะก็จะตอบว่า我不喜欢นะคะ我不喜欢跳舞เราซื้อไม่ชอบเต้นนะคะ เราซื้อไม่ชอบ อ่าโอเค อีกสักคำหนึ่งอ่านักเรียนเรียนเข้าใจสามารถตอบเราซื้อได้เยอะนะคะ อ่าหลายคนเลย ใครที่ไม่พิมพ์ตอบก็คืออ่าบางครั้งเขาอาจจะ อ่าเรียนเข้าใจนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ว่างตอบเนาะโอเคเราอันนี้เราซื้อเข้าใจ อ่าตั้งคำถามให้เราซื้อทีนี้ อ่านักเรียนเป็นคนถามเราซื้อเป็นคนตอบนะคะ อีกคำหนึ่งอ่าเอาคำนี้คำว่าซุยเจี้ยวนะคะซุยเจี้ยวแปลว่านอนนะคะอ่านักเรียนตั้งคำถามให้เราซื้อซิ อ่าน้องเอกมานบอก你喜欢睡觉吗อ่า อ่าเหมือนห่าวนะคะ นักเรียนเก่งมากเลยค่ะดีมากเลยอ่าสามารถเรียนเรียนเข้าใจนะคะ สามารถตั้งคำถามได้ตอบได้นะคะ อ่าทีนี้เราซื้อตอบ อ่าวอ เฮิน ซีฮวนซุยเจียวนะคะเหินแปลว่ามากนะคะ ประโยคที่เราซื้อต่อไปเมื่อกี้นะคะ แปลว่า ฉันชอบนอนนะคะมากนะคะอ่า อ่านักเรียนสามารถตั้งคำถามที่เราซื้อได้แสดงว่าเรียนเข้าใจอืมเก่งมากๆเลยค่ะ โอเค เรามาดูอีกประโยคนึงนะคะ ที่เราซื้อนำมาสอนนะคะ อ่าเป็นประโยคนี้นะคะ เราได้อ่าเราซื้อจะสอนไปทั้งมีทั้งคำศัพท์นะคะ แล้วก็เป็นประโยคนะคะอ่าวันนี้เราซื้อนำประโยคมาสอนสองประโยคนะคะ มาดูประโยคที่สองที่เราซื้อนำมากัน อ่าประโยคนี้นะคะจะถามว่างานอดิเรกของคุณนะคะก็คืออ่าเป็นอะไรทำอะไรประมาณนี้นะคะ คุณทำอะไรงานอดิเรกของคุณเวลาว่างคุณทำอะไรประมาณนี้นะคะอ่ามาดูรูปแบบประโยคคำถามนะคะ คนถามนะคะถามว่า หนีโย ใช่ไหมคำถามจะขึ้นต้นด้วยหนีเสมอ หนีโยโยแปลว่ามีใช่ไหมคะเชิญเมอแปลว่าอะไรอ่าประโยคนี้นะคะไอ้ห้าวนะคะ แปลว่างานอดิเรกใช่ไหม อ่าประโยคนี้นะคะก็แปลได้ว่า คุณมีงานอดิเรกอะไร หรือประมาณว่างานอดิเรกของคุณน่ะคืออะไรนะคะ อ่าคนตอบก็จะตอบว่า water อ่าเมื่อกี้ถามขึ้นต้นด้วยนี้คำตอบจะตอบว่า ว นะคะ water ไอ้ห้าวไอ้ห้าวก็คืองานอดิเรก แต่อย่าลืมคำนี้นะคะอ่าชื่อที่แปลว่าคือหรือว่าเป็นนะคะอ่าชื่อคำนี้นะคะอ่าเวลาตอบนะคะจะตอบว่า water ไอ้ห้าวชื่อจุดๆๆนะคะอ่าอย่างเช่นเราซื้อนะคะชอบ 睡觉เนาะสมมุติอ่าเราซื้อก็จะตอบว่า我的爱好是睡觉นะคะอ่าประมาณนี้นะคะ หรือว่า我的爱好是อ่า游泳อ่า我的爱好是踢足球อ่า我的爱好是读书ใช่ไหมอ่าคำตอบจะเป็นประมาณนี้นะคะอ่าเรามาดูทีนี้ เราซื้อจะเป็นอ่าเตรียมคำตอบของตัวเองนะคะ เอาคำศัพท์ที่เราเรียนมาวันนี้นะคะคำตอบจะซ้ำกันอ่าส่วนน้อยนะคะ ส่วนมากอ่าจะไม่ซ้ำกันนะอ่าเอาที่เป็นงานอดิเรกของตัวเอง งานของงานอดิเรกตัวเองทำอะไรนะคะอ่าเราซื้อจะเป็นคนถามให้นักเรียนเป็นคนตอบ เราซื้ออยากรู้ว่างานอดิเรกของนักเรียนคืออะไรนะคะอ่าเราซื้อจะถามว่า你有什么爱好อ่านักเรียนลองตอบสิงานอดิเรกของนักเรียนคืออะไร เล่นกีฬาเตะฟุตบอล นอน หรือว่าทำกับข้าว กินข้าว หรือว่าอ่าอ่านหนังสืออ่าว่ายน้ำคำศัพท์ที่เราสื่อสอนไปนะคะ เรานักนักเรียนลองอ่าบอกครูซิว่างานอดิเรกของนักเรียนคืออะไรอ่ะโอเค เดี๋ยวเราซื้อเราอ่านอ่าน้องยูโรบอก我的爱好是绘画อ่ายูโรชอบวาดรูปนะคะ เวลาว่างงานอดิเรกของอ่ายูโรก็คือวาดรูปนะคะ วาดรูปวาดภาพนะคะอ่าคนอื่นล่ะคะ เราซื้ออยากรู้จังทำอะไรเวลาว่างอ่าน้องคอปเตอร์บอก我的爱好是踢足球นะคะอ่าน้องคอปเตอร์ชอบเตะฟุตบอลนะคะ เวลาว่างงานอดิเรกของเขาก็คือเตะฟุตบอลนะคะอ่าน้องเอกมันบอก我的爱好是玩手机น้องเอกมันบอกอ่างานอดิเรกก็คือเล่นมือถือนะคะ เล่นมือถืออย่างเดียวเลยอ่าน้องเมธวัฒน์ใช่ไหมนี่ไหนเออเมธวัฒน์บอก我的爱好是绘画อ่าเมเมธวัฒน์ก็ชอบวาดรูปเหมือนกับยูโรนะคะอ่าน้องน้ำฟ้าบอกว่า我的爱好是绘画นะคะอ่าอ่าน้องน้ำฟ้านะคะ ก็ชอบวาดรูปเหมือนกันนะคะอ่าคุณชื่อบอก我的爱好是玩手机คุณชื่อชอบเล่นมือถือใช่ไหมคะ ชอบเล่นมือถือไม่เล่นมือถืออย่างเดียวเลย เล่นให้เป็นเวลานะคะ คุณชื่ออ่าน้องไอเดียบอก我的爱好是看电视นะคะอ่าน้องไอเดียชอบดูทีวีนะคะ งานอดิเรกของเขาก็คือดูทีวีนะคะ อ่ะ หนูดีทามาโยะอะไร ใครก็ไม่รู้เออชื่อเล่นอะไรไม่รู้เราซื้อไม่รู้อ่าบอกว่า 我的爱好是玩手机ค่ะเขาชอบเล่นมือถือนะคะอ่า งานอดิเรกของเขาก็คือเล่นมือถือนะคะ อ่าน้องอะไรนี่ นี่ที่สนานบอกว่า เราซื้อให้ตอบประโยคนี้นะคะเราซื้อสอนประโยคใหม่แล้วอ่าเขาบอกวอซีฮวนเหรอ ซีฮวนหวานโยซี เขาชอบเล่นอ่าเกมนะคะ อ่าน้องนิวบอก我的爱好是玩手机งานอดิเรกของเขาก็คือเล่นมือถือนะคะน้องแพรบอก我的爱好是绘画นะคะน้องแพรชอบอ่างานอดิเรกของเขาก็คือวาดรูปนะคะ อ่าอันนี้ใคร C O O P E R นะคะบอกว่า 我的爱好是绘画นะคะงานอดิเรกของเขาก็คือวาดภาพนะคะน้องเปรมบอก我的爱好ชื่อนะคะอย่าลืมชื่อนะ我的爱好是绘画นะคะอ่าประโยคเต็มนะคะเขาชอบอ่างานอดิเรกของเขาก็คือวาดภาพนะคะอ่า น้องภูผาบอก我的爱好是读书จริงเหรอคะจริงใช่ไหม น้องภูผา ชอบอ่างานอดิเรกก็คืออ่านหนังสือใช่ไหมอ่าเก่งมากนะคะตั้งใจเรียนมาก อ่าน้องธนทัศน์ใช่ไหมบอกว่า我的爱好是读书อ่า อ่าน้องยูโรบอกว่าอ๋อคนเมื่อกี้ใช่ไหมเขาชื่อคูเปอร์ใช่ไหมอ่าโอเคเราซื้อขอโทษอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นคำอ่าประโยคคำถามที่ถามว่างานอดิเรกนะคะคืออะไรโอเค เวลาเรามาเรียนนะคะมาเรียนที่โรงเรียนนะคะกับเราซื้อเวลาเราซื้อถามต้องจำแล้วก็ตอบให้ได้นะคะอ่าประโยคนี้ประโยคนี้แปลว่าอะไรเวลาเราซื้อ อ่าเวลาเราซื้อ อ่าพูดนะคะพูดคำนี้คำนี้ต้องจำให้ได้นะคะเวลาว่างนะคะเราซื้ออ่า จบคาบแล้วนะคะให้ไปทบทวนฝึกอ่านฝึกถามฝึกพูดอ่าอยู่คนเดียวนะคะอ่าฝึกพูดกับพ่อกับแม่ก็ได้นะคะหรือว่าทบทวนกับพี่กับน้องก็ได้นะคะอ่า เรียนแล้วทบทวนนะคะไม่ใช่เรียนแล้วลืมนะ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็น อ่า เรื่องที่เราสื่อสอนวันนี้เนาะอ่าสำหรับวันนี้นะคะเราซื้อก็เซียเคอร์นะคะจบการเรียนการสอนแล้วนะคะอ่าใครที่รีบสามารถออกไปได้เลยนะคะออกไปได้เลยอ่าเราซื้อเข้าใจนะคะเวลานักเรียนก็เหนื่อยนะคะอ่าสำหรับวันนี้ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะเราซื้ออยากกินทุเรียนทุเรียนใครเมื่อกี้อ่า เจอกันนะคะ เจอกันอ่าเพื่อนบอก อ่า ฝึกพูดกับกระจกใช่ไหมอ่าโอเค อ่าโอเค เจอกันนะคะ คาบหน้าใช่ไหมก่อนเปิดเรียนยังมีคาบหนึ่งใช่ไหมอ่าโอเค เจอกันคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะเด็กๆอ่า